แท็กมาไม่แท็ก spoil ไม่แท็กดราม่านะคะ ไม่แท็ก spoil ไม่แท็กดราม่าหยินไล่ดูทุกอัน เอ้ยแคร์ไล่ดูทุกอัน หลังรีดูไฟไหมดูครับ ดูดูเห็นฮิโรชิทอนไปหนึ่งสกอร์ใช่ไหม ตอนนี้เท่าไหร่นะเจ็ดสิบสี่ต่อหนึ่งปะเจ็ดสิบสี่ต่อหนึ่ง
ฟ้าไม่ไหวแล้ว แย่จัง แพ้อีกแล้วเหรอเนี่ย คนอะไร พี่แพ้จัง พี่แพ้เป็นอาหารเหรออันนี้
เจ็ดสิบห้าต่อหนึ่ง
รับแรงซะด้วย ชิวจัดอะชิวจัดอะชิวจัดอะ
ไอ้
คนนิ่มไหมเฮีย
ต้องรอดูว่าฮิโรชิแก้แผนไดมอนด์เฮดได้เปล่า
เหงาแต่ว่าเธอเองเป็นอะไรที่สำคัญเปล่าเจ้าชู้
โอ้ยน่ารักจัง
ก็เธอมันน่าเอ็นดู
น่ารัก
มันมันมันขายผมใช่ไหมไอ้เฮียแจ็คอะ มันบอกว่าอะไรอู้หูใช่ปะเดี๋ยวดูดิเดี๋ยวดูดิมันบอกผมว่าอะไรอู้หูใช่ไหมเดี๋ยวดูนี้นะ อู้หูใช่ปะบอกผมอู้หูใช่ปะเดี๋ยวดูดิ ยังไม่ได้ทั้งตัวตกใจอะยังไม่ได้ตั้งตัวตกใจอะ ยังไม่ได้ตั้งตัวตกใจอะ ยังไม่ได้ตั้งตัวตกใจอะ
ยังไม่ได้ตั้งตัวตกใจอ่ะ
ยังไม่ได้ตั้งตัวตกใจอะ
อันนี้คืออะไรอ่ะเขาเรียกว่าตก
ยังไม่ได้ตั้งตัวตกใจอะ
ตกปลาหมึกเหรอจับปลาหมึก
ตกใจอะ
ถ้าตกปลาหมึกน่าจะต้องในทะเล จับปลาหมึก
อ่ะ
โคตรน่ารัก เนี่ย
Only Fan เหรอ
เออโคตรน่ารักกดแอปเซฟอ่ะ
โอ้โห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 
Your channel. User left your channel.
โอ้โหลดเสียงแทบไม่ทัน
ผู้หญิงมีผู้หญิงทักมาอีกแล้วมารับหนูหน่อยได้ไหมคะหนูเหงา
ใช่เหรอ
เหงาเลย
แล้วมึงแล้วมึงแล้วมึงรู้สึกไงวะ
นะ ผมก็ไม่รู้จะทำอะไรพี่ผมก็แบบเฉยๆอะผมไม่ค่อยอินกับผู้หญิงเท่าไหร่เพราะว่าผมแบบมีหวานใจอยู่แล้วเนี่ย
ใครวะหวานใจมึงเนี่ย ข้างๆไงครับ
แล้วพี่นุกเดินมา
ถึงก็เป๋เลยเหรอ
เอฟ ซี ค่ะพี่
เออใช่ ตอนนี้เดี๋ยวนะ ต้องไปทำอะไรต่อนะ ต้องไป
แล้วพี่นุกหวานใจตัวจริงเดินมา
ผมก็บอกแล้วผมไม่ได้หล่อครับผมหน้าตาบ้านๆครับรวยอะไรเงี้ย
Boy, why you so obsessed with me? Oh, and I'm a lady.
เอ้ยพี่เปาพี่เปา
จะพบนี้หรือพบหน้า ก็ไม่มีค่าถ้าพบเธอหรือเปล่า
อืมพี่เปาเขาเป็นคนยิ้มเก่งเนาะดูไม่ได้อ่ะ
คนรู้ใจก็ไม่มี แต่คนรู้ดีเต็มไปหมด
แต่พี่เปาหน้าเด็กมากเลยนะ จริง ๆ แบบหน้าเด็กอะ
ขอให้คุณพบเจอรักที่สมหวัง ในแบบที่ผมให้ไม่ได้
ยินดีด้วยนะที่วันนี้เธอมีความสุข เมื่อได้เห็นเธอมีความสุข
ขอให้คุณพบเจอรัก
โดนใจแชทหลายๆคนแน่เลยเนี่ย แฟนมีกิ๊กกันไหมเนี่ย คนมีแฟนก็ต้องคอยระแวงอะเนาะ แฟนจะมีกิ๊กหรือเปล่า สู้ผมไม่ได้หรอกเป็นโสดไม่ต้องระแวงด้วยใช่ไหมล่ะ ผลที่เราโสดเพราะมันไม่มีใครชอบความเสียใจหรอก โสดแล้วเหงาดีกว่ามีแฟนแล้วเสียใจอะแฟนผมฝากถามว่าเมื่อไหร่จะมีแฟนอะคุยกับแฟนต่อนะ ไม่มีหรอกเฮ้ยเศร้าอ่ะ โสดไม่พอยังโดนแชทตอกย้ำอีก แล้วบอกรักกันแต่ซ้ำไม่หยุด
เหงาดิ
อะไรเพื่อน
ไม่มีอะไรทำเลยเหงาจัด
คิดถึงนายอ่ะ
โอ้
พี่หญิงนายดิเพื่อนแจ็คตีมเหรอเพื่อน
ทีมอยู่ครับ
ตีมอยู่เหรอ
ใช่
เอาดี
ยี่เจตตี้โดนไล่ออกแก๊งอะ
ได้เหรอ
เออเลือนจัด มันชอบหนีไงไอ้เฮียเนี่ยโดนไล่ออกซะ
แม่งเมาอย่างเดียวเลยอะเพื่อน
จะเมาไม่เอาเฮียเลยงานการไม่ทำไม่เอาอะไรเลยอะชีวิตแล้วบอกอยากรวยอยากรวยทำคุยอะไรไอ้สัตว์
มันเคยพูดอยู่เพื่อนมันบอกว่าชีวิตรักเมาจะเอาเวลาไปรักใครอ่ะ
เย้ทุเรศไอ้เฮีย
แป๊บนึงนะเข้าประเทศไว้ก่อน <coughs> กลับเข้าไปโดนพี่เปาต่อไหมเนี่ยโดนพี่เปาซ้ำต่อไหมเนี่ย
ผมยังว่า
ทำอะไรครับคุยทรงคุยสาวอีกอะ
ไม่มีเลยสาวอะสาวนายเยอะจัดอะ
โอ้
สาวนายเยอะจัดอะอยากมีสาวแบบแจ็คว่ะสาวแม่งโคตรเยอะอะแจ็ค
ไม่มีครับไม่มี
มีสาวทักหาผมอะบอกว่าพี่คะเย้ทักมาเว้ย
เย็ด
ผมก็เลยตอบว่าครับว่าไงครับ
นี่
แล้วเขาก็พิมพ์เว้ยมันก็ขึ้นว่ากำลังพิมพ์ใช่ปะแล้วเขาพิมพ์มาว่าพี่หนูรบกวนพี่ได้ไหมครับ
เอาดี
คือหนูว่าชอบพี่แจ็คกี้มากเลยอ่ะหนูขอ
โอ้โห
รบกวนพี่ขอไอจีพี่ขอไอจีพี่แจ็คกี้ได้ไหมครับโอ้ยเหี้ยแม่งแม่งเขาใช้กูเป็นสะพานนะเพื่อน
โอ้ ไม่ใช่เพื่อนไม่มี
จริง
เหี้ย
ไอ้เหี้ยใช้กูเป็นสะพานเพื่อทอดเข้าหามึงอ่ะ
โอ้โห
เหี้ยเอ้ยก็ว่าไข่ไว้เหี้ยทักมาแบบ เออพี่คะ ใช่กูตอบแบบเออว่าว่าว่าไงครับเขาก็พิมพ์มายาวๆอ่ะจริงเนี่ยเหี้ยแต่แบบไอผมอีกสาวนายแม่งเยอะจัดอะ
ไม่มี มีสาวให้ปัดแล้วเพื่อนเทียนเนี่ย
ไม่มีเพื่อนมีแต่ผู้ชายเชียเนี่ยเดี๋ยวผมไม่เอาผู้หญิงเข้าครับ
เย็ดไอ้เหี้ย
แจ็ค
ว่าไง
นายคบกับใครอยู่อ่ะเพื่อนช่วงนี้
ไม่ได้คบกับใครเลย
เอาดีโสดเหรอเพื่อน
ไม่เคย ตั้งแต่ stream กูไม่เคยคบกับใครเลยนะ
เอสของจริงจัดไม่เคยผูกพันเลยเหรอ
ไม่เคยเลยไม่เคย
อ่ะเพื่อน
นายเลิกเรียกสาวมาห้องยัง
อย่างเลยเพื่อนเรียกมาตลอดอ่ะเรียกสาวมาโคตรเยอะอะเรียกมาทุกวันเลยเพื่อน
ลูกแกถึงเงินหกหลักแล้วเพื่อนแกมีเงินหกหลักแล้วนะเพื่อนตอนเนี้ย
เย้เอาดี
จริงอันนี้จริงไม่ได้ปั่น
เอาดีเพื่อนดีใจด้วยครับ เย้
จะให้แม่ห้าหมื่นอ่ะว่าเธอบอกอ่ะ
ใช่ครับ
คนรักแม่อ่ะเย้
ใช่
แต่เสียงเดียวติดหญิงไม่หน่อยไอ้เฮีย
โอ้โห
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่ครับ
ใช่เหรออ่ะหนูติดสาวจริงอ่ะ
ผมแค่ไปฟังเพลงเฉยๆครับ
หรือใครอ่ะที่ไหนครับ
ในในเมืองครับ
เห็นว่าในโหสาวแจ็คเยอะจัดอะในแฟมอะเขาพูดกันอะเฮด
เอาอะไรมาพูดเพื่อน
ดารา นายแม่งโคตรดุอะหรือว่านายชอบดุสาวๆอะ
ไม่ใช่ครับ
เขาชอบตอนนายนายดุอะแบบเฮ้ยพี่แจ็คดูหนูหน่อยได้ไหมครับพี่แจ็ค
ไอ้เฮียอยากหลุด
นายกดหมดอะไม่ว่าผู้หญิงคนไหนอะใช่เยดแบบว่าแบบนายไม่แคร์ผู้หญิงอะเห็นเขาพูดกันอะเพื่อนใช่แจ็ค
ผมไม่นี่เพื่อนผมติดแต่เมาอ่ะจะเวลาไปหาใครเพื่อน แฟนคลับอ่ะเขาบอกอยากให้นามอยู่ เจ เค อ่ะ
จริงปะ
ใช่
เอาดีเพื่อน
ใช่ใช่
โอ้ป่านผมอีกเพื่อนแจ็ค
อ่ะนายมาดูดินายมาดูแชท stream ผมก็ได้อ่ะผมไม่เชื่อนายมาเปิดดูดิ
ได้เพื่อนได้เข้าไปดูแบบ
นายดูดิอ่ะนายดูดิเห็นปะ
เออเออ
เดี๋ยวให้ทำงานก่อนวัยรุ่นกำลังสร้างตัวครับตอนเนี้ย
ถ้าว่างเดี๋ยวผมไปอยู่กับนายเลยเพื่อน
ได้ครับ
ไปช่วยนาย
นะเข้าประเทศไว้ก่อน
ผมไปจริงนะเพื่อน
เฮ้ยนายนายมีเสื้อป่ะนายมีเสื้อ
แฟนพี่ทำอะไรอยู่หรออ๋อลืมไป
เสื้ออะไรวะ
ไม่มีแฟ
โอ้นายไม่ได้สั่งเสื้อผมมาเพื่อนโอ้
เอาเดี๋ยวหาซื้อเดี๋ยวหาซื้อ resale เพื่อน
ได้เพื่อนผมมีอยู่ผมเอาให้
จริงปะเนี่ย
ได้มีอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเอาให้เดี๋ยวใส่เดี๋ยวใส่ถ่ายลงเปลี่ยนรูปโปรเลยเพื่อน
เอ้ย
เย็ด
เจ็ด
เสื้อนายแม่งหล่อจริง
ได้พาไปช็อปเลยไงเพื่อนวันนั้นอะ
ใครเพื่อนไอ้เจ๊เหรอ
ได้พาซื้อเสื้อผ้าเลยไง
ใช่เพื่อนมันมันไม่เอาเสื้อผ้ามาอะไรซื้อให้แม่งใหม่หมดเลย
โอ้โห
มันบอกแกเหรอ
ผมเห็นใน story ไง
อ๋อใครเด็กดีสุดวะเพื่อนน้องๆผมอะแจ็คในแก๊งอะ
เด็กดีสุดเหรอ
ใช่เพื่อนใครวะแบบมีวินัยอะไรเงี้ยแบบมีวินัยที่สุดอะ
ก็หมดเลยนะ
ทุกคนเลยเหรอ
เออมาแบบก็มาตลอดนะแต่เฮียไลออนนี่ชอบหายหน่อย
แล้วอาอาเธอร์อะอาเธอร์อะ
มาอยู่แต่ใช้เวลาส่วนใหญ่กับหญิงก็ดิ
โอ้โห ผมอยู่ตลอดครับพี่
มีแต่คนสาวเยอะว่ะ ในเนี้ย
เออ
มีแต่ผมอะไม่มี
นะเพื่อน
เขาคุยกันน่ารักดีเนาะเพื่อนๆหนุ่ม
ผมไม่มีเพื่อน
ผมไม่มีเลยเฮียสาวอะจริงนะเว้ย
ๆ
เดี๋ยวเพื่อน
ผมไม่มี
คนที่เป็น
ชอบเสียงพี่แจ็คจังนะทำไมพี่แจ็คไม่ชอบหนูอะเย้
หยินหยินเคยได้ยิน
เท่จัดอะ
เดอะบอสวินเทอร์เฟลปะ
แคปชั่นรูปกูในเฟซเพื่อน
แล้วตาแจ็คอะสาวตาแจ็คชื่ออะไรครับอาร์ต
ไม่รู้ครับ
หาไม่ได้หรอกกูไม่มี
เย้ของจริงจัดอะ
พี่เปาแซวเสียเลยเอาดิ
นี่ครับ
พี่เปาคะพี่เปาดูอยู่เหรอคะ พี่เปา ดูอยู่เหรอเมื่อกี้หยินก็ดูแฮชแท็กพี่เปา I have ซี พี ยู นะคะเมื่อกี้
จะพบนี้หรือพบหน้า ก็ไม่มีค่าถ้าพบเธอหรือเปล่า
ขยับเข้ามาได้ไหม ขยับมาใกล้กัน ขยับความสัมพันธ์มารักกับฉันนะเธอ
จะพบนี้หรือพบหน้า
ถามอะไรท่านไปท่านจะโกรธไหม
ทำไม
ท่านทานอะไรหรือยังท่านตอบข้าได้ไหม
กินแล้วกินผัดบรอกโคลี
แล้วท่านอาบน้ำยังล่ะ
อาบแล้ว
พี่ชายข้า
ว่าไงน้องชายพี่
ให้กำลังใจข้าในการไปเรียนหน่อยได้ไหม
ขอให้มึงสอบตก โอ้โหสภาพนะไอ้เหี้ยควรส่งมาให้เด็กเหี้ย
อ๋ออันนี้ก็คือพี่ชายไปส่งน้องเรียนหนังสือเฮ้ยแต่ถ้าเป็นงั้นข้าก็ดีใจนะเพราะตั้งแต่ข้าเล่น FiveM มาข้าไม่มี moment แบบนี้
มึงลง
เชื่อแต่แม่งดีใจจริงนะนะอารมณ์แบบพี่ชายไปส่งน้องเรียนอ่ะ
มึงเรื่องมโนเหยแพมอยู่นั่นแหละ
ฮ่าฮ่าฮ่ายูฮูข้ารักท่านไงพี่ชายข้า ถึงแม้ท่านอาจจะปากแข็งไปหน่อยก็เถอะแต่ข้าว่าท่านรักข้าอยู่แหละพี่ชายข้า
กูไม่เคยปากแข็งแล้วกูก็ไม่ได้รักมึงด้วย มันไปไหนล่ะไปไหนล่ะ
ให้ข้าเดินสกไกลเลยนะพี่พี่ชายข้านะเฮียเหนื่อยจัด
ไอ้เหนื่อยจัด
ลูกพี่แจ๊คครับปล่อยผมครับพี่
อันนี้ดูแล้ว
เรียกว่าลูกพี่
อันนี้ดูไปแล้ว
สวย
เออคิดคิดถึงเหล่าพลทหารอ่ะ ยังไม่ได้แวะไปหาเหล่าพลทหารเลย
ฮอตเหรอได้ข่าวว่าช่วงนี้พวกนายนะฮอตเหรอฮอตเหรออยู่ท้ายแถวแล้วอยากขึ้นไปเป็น top เหรอ pop star everybody try to be that hustler ฮอตเหรอไม่รู้จักเกตโต้ที่อยู่ในบล็อกเหรอ
อันนี้หยินนี่
ได้ข่าวว่าช่วงนี้พวกนายนะฮอตเหรอ
สัตว์มึงนี่ตัวกากไอ้ได้เหี้ย
หน้าส้นตีนใครเขาก็รู้ว่ามึงไม่ค่อยจะไหวและไอเซลล์ในสมองมึงก็ไม่ค่อยจะไหลต้องให้หมอคนที่สองวินิจฉัยที่มึง
หลอนไหนสัตว์โง่
ไปทิศไหน หรือว่าเป็นเพราะชอบยอมแพ้เป็นนิสัย ผมที่มันขั้นหัวไว้กันการที่ไหน ไม่เห็นต้องทำเป็นมาสื่อแล้วก็ไขสนตาพายเอาไปแทงถอกถอกถูแล้วก็ไถไม่ค่อยพากเพียนแต่สึกเป็นเซียนลงคำปล่อยแรปเนียนเนียนไปเยี่ยมเยียนคนดำกูส้นตีนและเกลียนมันเป็นกูเกลียนกงกรรมบางคนสิบแปดปีบวชเรียนยังไม่เสถียรทรงธรรมเขาว่ากูเฮียและเป็นคนดื้อคนรั้นพอเปิดให้โหวตทำไมมีคนลงซ้ำไม่ต้องมีชื่อในชั้น
เขาเล่นแบบไร้เป้าอ่ะเล่นได้ไงอ่ะ แบบไร้เป้าอ่ะ
ชุบหน่อยครับชุบหน่อย หมอรักษามาตรฐานเหมือนเดิม ไอหมอ มันไปไหนหมดวะ หมอช้าเกินหมอโอ้โหรอโคตรนานอ่ะ
ขอโทษครับ ตอนนั้นจริงหรือเปล่าอ่ะ
รอนานมากเลยครับ
กี่นาทีครับ หนึ่งศูนย์หนึ่งหกครับขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรครับกี่นาทีก็รอครับ
มีเป้ายังยิงโดนบ้างไม่โดนบ้างเลย
หญิงมีแฟนแล้วไม่ใช่เหรอครับ
ใครคะพี่เปาไม่มีนะ
ที่ที่หน้าบ้านเราครับคืออะไรครับ
อันนี้โดนพี่เปาวางงาน
แล้ววันนี้ฉันเดินมาส่งด้วยน้ำตาฉันเดินมาส่ง ให้เธอเจอทางที่ดี ฉันจะคอยมองจากตรงนี้ ที่เธอเห็นแค่ฝุ่นมันเข้าตา ฉันไม่ได้ร้องไห้ อย่ามองกลับมาอย่าห่วงว่าฉันจะเสียใจ
เพลงอย่างเศร้าอ่ะ
เราแล้วเราแล้วเราเราเราสองคนเนี่ยเราสองคนยังไงเราอ่ะเราผมกับแชทเนี่ยยังไงเราสองคนเนี่ย เราจะเอาไงกันดี <laughs> ไหนพิมพ์มาสิเราจะเอาไงกันดีบอกมาสิ เราเราน่าจะได้มีเรื่องกันแล้วเราสองคนเนี่ย หนึ่งเวสสามร้อยกว่าๆก็ได้นะจริงๆแล้วหยอกหยอกหยอกเล่นครับ <laughs> เราจะเอาไงเราพูดมาสิเราจะเอาไงกัน พูดมาสิเร็วๆสิ จะดูต่อไหม จะไปดูจะจะให้จะดูต่อจะได้ให้ หืม เราดื้อกันมากเลยนะเนี่ยเรารู้ไหมวันนี้เราดื้อกันมากเลยนะ หืม ดื้อที่สุดเลยนะ โอเคเดี๋ยววันนี้ผมขอตัวก่อนนะครับ ไปนะครับทุกคนบ๊ายบายนะครับบ๊ายบายนะครับ เลิฟๆนะครับ อืม บ๊ายบายครับผมเจอกันครับ
เออเขาพูดน่ารักจังวะ
คนที่เห็นเหตุการณ์เพราะไม่งั้นมันก็ อยู่จุดตรงนี้เรื่อยๆนะครับ
อันนี้ยังไม่
ถ้ามีคนกลางผมคิดว่าน่าจะดีกว่า
ไม่ใช่ไม่ได้หมายความอย่างนั้นไม่ใช่ไม่ใช่กลับมาก่อนไม่ใช่
ฮะ
ไม่ใช่ไม่ได้หมายความ
ไปเนี่ย
พี่เปา ไม่ได้หมายความอย่างนั้นยินหมายถึงว่าดูเขาพูดจากับแชทน่ารักยินไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นหมายถึงว่าเขาพูด
เลิกข้างรัก คุณคุณหยิน
ไม่ใช่หยินหมายถึงว่าเขาพูดจากับแชทน่ารัก
คุณแจ็คกี้แล้วอมยิ้มหลังกล้องตึงๆ
ค่ะอะไรพี่เปา อมยิ้มอะไร พี่เปาอมยิ้มอะไร พี่พี่เปาขับอร่อยจังครับเนี่ยพี่เปา
เลิกเลิกอันนี้เลิกดู TikTok คุณแจ็คกี้เราเริ่มอมยิ้มหลังกล้องได้ยังครับ
หยินก็ดูตามเขาแท็กมาค่ะของพี่เปาหยินดูตั้งนานของพี่เปาหยินก็ดูตั้งนาน
โอ้พี่เปาไม่ต้องดูหรอครับจังหวะเนี้ยไม่ต้องดู
ไม่ของพี่เปาหยินดูหยินกดไลค์ทุกอันนะกด love ทุกอันนะ
ไปดูทำไมอ่ะของพี่ไม่สนใจมัน
ไม่หยินสนใจของพี่เปามากกว่าของพี่เปาน่ารักกว่าตั้งเยอะ
โอ้
ของพี่เปาน่ารักกว่าตั้งเยอะ
ไม่ต้องหรอกครับไม่ต้องหรอกเห็นดูแจ็คกี้ดูไปยิ้มไปครับ
ไม่หยินยังไม่ยิ้มอะไรเลยพี่เปาหนูไม่ได้เปิด
สาบานไหม
นะ
สาบานไหม
อ้าวจริงหยินไม่ได้ยิ้ม
สาบาน
สาบาน
ไม่เหลือ ตายฟรีสาบานอะ
เมื่อกี้เมื่อกี้เปิดเจอคลิปพี่เปาก็ว่าอยู่เอ้ยทำไมกด pause คลิปแล้วทำไมพี่เปาได้ยินเสียงพี่เปาว่าเมื่อกี้นี่
แน่ พี่ไม่ได้สนายพี่มาดูที่นี่
อ๋อแบบยืนยืนแค่แค่พูดลอยๆใช่ไหมคะแค่พูดลอยๆปะ